สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง BBenz ทำไปเรื่อยนะครับ วันนี้ผมเซลเบนนะฮะ จะพาทุกท่านไปดูอีกเช่นเคยครับ ตอนเดียว 4 Wheel นะฮะ แต่งออฟโรดนะครับจะเป็นยังไงนะครับ เราไปติดตามชมกันเลยนะครับ Let's go แล้วนี่นะครับคือบรรยากาศในโชว์รูมของเรานะฮะ นี่ เจ้าตัว New Revo D-Cab นะครับ เดี๋ยวผมเบนจะมารีวิวอีกทีนะครับผม ตัวนี้นี่มาถึงบนโชว์รูมแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะ Fortuner Leader นะฮะ ก็มาแล้วเช่นกันนะครับผม เดี๋ยวไปมารีวิวละเอียดอีกทีนึงนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ไปดูตอนเดียว 4 Wheel ก่อนเลยนะฮะ ไปครับ ชวบและนี่นะครับคือเจ้าตอนเดียว 4 Wheel 4x4 ของเรานะครับผม นี่นะฮะเป็นตัวออฟโรดเลยนะครับผมแต่งจัดเต็มอีกเช่นเคยนะครับกับเซลเบนซ์นะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวไปให้ดูรอบคันกันก่อนเลยนะ เป็นไงกันบ้าง ชุดนี้แต่งเป็นพิเศษอีกเช่นเคยนะครับ แถมฟรียกชุดนะครับ ลูกค้า request มาอยากได้อันนู้นอันนี้เบนซ์จัดให้หมดเลยนะครับนี่ ครบชุดเหมือนเดิมนะครับ อยากได้อะไรขอแค่บอกครับเซลเบนซ์จัดให้นะฮะผมนี่นะครับ <coughs> รอบคันกันก่อนเลยมานะครับนี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับผมเจ้าตอนเดียว 4 Wheel 4x4 2.8 นะครับตัวสีบรอนซ์เงินนะครับผม ตัวนี้นะฮะติดด้านหน้านะครับผมเป็นกันชนหน้านะครับลูกค้า request มานะครับผมทรงนี้เป็นจัดให้นะฮะ นะครับผมเดี๋ยวมาด้านนี้กันดีกว่า ด้านซ้ายนี่นะฮะเป็นตัวซุ้มล้อนะฮะซุ้มล้อโอ้ไม่มีลอลิงนะฮะไม่มีลอเรือขอโทษที ซุ้มล้อนะครับผมเป็นหมุดแบบออฟโรดนะครับผมและยางนะครับ พร้อมล้อแม็กแบบออฟโรดนะครับเป็นหยดน้ำนะครับผมเป็นของ Hankook นะครับ นี่ใส่สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็นี่ครับบันไดข้างนะครับแบบออฟโรดครับลุยๆบึกๆเลยนะครับผมสมบุกสมบันมากนะฮะใช้งานจริงได้แน่นอนนะครับผม ทั้งหมด4ล้อเลยนะครับแต่งให้ครบถ้วนนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับกันชนท้ายครับผม แบบออฟโรดนี่งานเหล็กแท้ แข็งแข็งแก่งแก่งกันเลยนะฮะนี่ นะครับพร้อมตัวลากจูงสีแดงด้วยนะครับสุดเท่ไปเลยนะฮะให้ความดุดันมากนะครับผม นะครับนี่ มีกระบะ liner ให้นะฮะ ครบคันเลยนะครับผมนี่ คอมไปจับกันรอยนะครับฟิล์มเซรามิกนะครับรับประกัน7 ปี ชำรุด พังฉีก หลุดลอกเปลี่ยนได้หมดเคลมได้หมดฟรีเลยนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะฮะ นี่เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับมองด้านนอกจากด้านในเนี่ยเข้าไปด้านในเนี่ยมองไม่เห็นนะครับแต่ด้านในมองจากด้านนอกเนี่ยใสชัดแจ๋วเลยนะครับผมพร้อมกันแดดได้อย่างดีเลยนะครับผมนี่นะฮะ กับเจ้าตัวตอนเดียว four wheel นะครับ 4x4 นะครับผม จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจแต่งเท่ๆแบบนี้นะครับตอนเดียว four wheel นะครับแต่งเท่ๆแบบนี้สนใจทักมาได้ที่ contact ทางด้านนี้เลยครับผม นะครับสามารถติดต่อได้มาตลอดเลยนะฮะ ทาง contact ที่ขึ้นไว้เลยนะครับผมคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ